ตอนที่ 761 ด้วยความสงสัยโทรศัพท์วิเศษถูกนำขึ้นมาและเปิดหน้าจอจากนั้นจึงกดเข้าแอปนักอ่าน สิ่งแรกที่ต้องตาคือภาพอันชวนตะลึง ต้นไม้โลกค้ำยันฟากฟ้าและแดนดิน มังกรดำปรากฏบนฟากฟ้าพร้อมลมหายใจมังกรที่พ่นออกมา มันราวกับคิดเขย่าฟากฟ้าและแดนดินให้ทลาย เพียงรับชมก็ทำให้รู้สึกได้ถึงโลกภายในภาพ โลกที่กำลังจะล่มสลาย สัตว์ร้ายที่นำพาซึ่งความตายและความหวาดกลัวคือผู้ครอง มันแตกต่างจากภาพของเก้อหลัวอย่างสิ้นเชิง นี่คือความสามารถดื่มด่ำที่จะทำให้ผู้คนอยู่ในภวังค์ ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ ภายในร้านจึงปรากฏเสียงอึกทึกตามมา เกือบทุกคนต่างตื่นตะลึง พวกเขาได้เห็นอะไร มังกร เป็นมังกรดำ ภาพอันตระการตาและสมจริง เถ้าแก่เคยพบเห็นเผ่าพันธุ์มังกรของจริงเมื่อบรรพกาลมาอย่างนั้นหรือ สำหรับราชวงศ์สัตว์อสูร พวกเขายิ่งตื่นเต้นกว่าผู้ใด พวกเขาได้ตระหนักถึงต้นไม้โลกภายในภาพ รวมถึงต้นจริงที่ไม่เคยมีใครสนใจในร้านต้นตำรับ นั่นไม่ใช่ความหมายถึงบรรพชนพฤกษาและมังกรยักษ์นั้นจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ต้นไม้โลกก็เพียงแค่ประดับฉาก แต่หากพูดออกไปไม่พูดก็จะดีกว่า นี่จึงเป็นความเข้าใจผิด เพราะลั่วฉวนรู้สึกว่าการเพิ่มต้นไม้โลกเข้าไปในภาพนั้นดูเหมาะสม และมันก็ยังเป็นไปตามเนื้อหาของวรรณกรรม ปล่อยให้เข้าใจผิดต่อไปก็น่าจะไม่เป็นอะไร กระนั้นสมองมีความสามารถอันยอดเยี่ยมสัตว์อสูรราชวงศ์ทั้งหลายได้เห็นภาพอันทรงพลัง รวมถึงนึกย้อนถึงเหตุการณ์อัญเชิญของบรรพชนพฤกษา ท่านบรรพบุรุษพฤกษาถึงกับเคยสู้เคียงข้างมังกร หูขวงกล่าวคำออกด้วยความตื่นเต้น ท่านบรรพชนพฤกษามีอดีตที่รุ่งโรจน์เช่นนี้ด้วย สมกับเป็นท่านบรรพชนของพวกเราราชวงศ์สัตว์อสูร เหยาซือเย่เผยอาการตื่นเต้น ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านบรรพชนพฤกษาและมังกรดำไม่ได้เป็นสหายร่วมรบกันแต่อย่างใด มองไปแล้วมังกรดำจึงเหมือนตัวร้ายมากกว่า อี้เว่ยขมวดคิ้วกล่าวคำกับตนเอง เข้าใจผิดแล้ว สัตว์อสูรราชวงศ์ที่เหลือต่างพร้อมใจกันทักท้วง พวกเขาตอนนี้กลายเป็นเชื่อว่าลั่วฉวนคือประจักษ์พยานพบเห็นเรื่องราวจากครั้งบรรพกาล เถ้าแก่ได้เห็นภาพนี้มาจริงหรือ กระทั่งเหยาซือหยานจึงแปลกใจนางที่รับชมแล้วอดไม่ได้ที่จะต้องถามออก ในความเห็นของนางเกรงว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ที่ประสบพบเห็นมาด้วยตาตนเอง ด้วยไม่เข้าใจว่าทำไมเหยาซือหยานจึงกล่าวถามเช่นนี้ลั่วฉวนจึงตอบ ข้าไม่ได้เห็นด้วยตนเอง คำของลั่วฉวนถือว่าเหนือความคาดคิด นางชะงักไปครู่ อย่างนั้นแล้วภาพนี้ จินตนาการ เหยาซือหยาน เหมือนว่าระหว่างจินตนาการกับความเป็นจริง บางทีก็มีเพียงเส้นบางๆกั้นขวางเอาไว้ แต่ไม่ช้าเหยาซือหยานก็นึกอะไรเชื่อมโยงขึ้นมาได้ ขอบเขตเช่นเถ้าแก่ย่อมไปถึงจุดที่สามารถพบเห็นเรื่องราวทั้งหมดได้ไม่ต่างอะไรกับภาพวาด ใช่แล้วต้องเป็นแบบนั้นแน่ เหยาซือหยานเผยความยินดีที่ได้พบความเป็นจริงเรื่องนี้ขึ้นมา แต่บางครั้งความจริงมันก็ผิดจากที่คิดเอาไว้ มังกรดำ ออร่านี้น่าทึ่งนัก แต่ก็รู้สึกว่าจะแตกต่างไปจากบันทึกไว้ในตำราโบราณอยู่หน่อยกระมัง เหวินเทียนจีขมวดคิ้วขณะจับจ้องภาพบนหน้าจอ ที่หุบเขาโอสถก็มีบันทึกมังกรโบราณ ซึ่งก็แตกต่างออกไปเล็กน้อยจริง น้ำเสียงของเหยาฮุยเฉินเจือไปด้วยความสงสัย เป็นปกติที่จะแตกต่าง อย่างไรแล้วมังกรดำที่เห็นกันตอนนี้ก็เป็นจินตนาการของลั่วฉวนเอง ตอนที่ 762 มังกรที่บันทึกเอาไว้ในตำราโบราณของพวกเราตำหนักจักรกลสวรรค์ไม่มีปีก ทว่ารูปลักษณ์ไม่ต่างอะไรจากในภาพเท่าใดนัก เหวินเทียนจีขมวดคิ้วเผยความสงสัย ปีกงั้นหรือ ปีกนั่นมี เหยาฮุยเฉินเกิดสับสนขึ้นมา แต่ว่าไม่ใช่ดุร้าย น่าเกรงขามเท่านี้ งั้นหรือ มังกรที่บันทึกไว้ของสถาบันพวกเรานั้นคล้ายคลึงกับในภาพนี้ ฟ่านเชิงเทียนเผยความสับสนออกมาเช่นกัน จวินซื่อจู่ ชู่หยาง ฉินมู่เซี่ยว และผู้อื่นต่างเข้าร่วมบทสนทนา ผ่านไปครู่พวกเขาจึงค่อยได้ทราบเรื่องราวชวนตะลึงประการหนึ่ง มังกรที่บันทึกไว้ในตำราโบราณทั้งหลายถึงกับมีหลายรูปลักษณ์ แต่ก็มีเรื่องราวหนึ่งตรงกัน ยกเว้นข่าวลือที่กล่าวขานไปเรื่อย มังกรของทวีปเทียนหลันนั้นหายตัวไปนานแล้ว ตำราโบราณที่หลงเหลือไว้จากครั้งบรรพกาลเพียงส่งต่อกันในกองกำลังใหญ่ พวกเขาไม่เคยนำเอาตำราโบราณเหล่านั้นมาแลกเปลี่ยนกันกับกองกำลังอื่น ดังนั้นตลอดมาจึงมีเพียงข่าวลือกล่าวขานไปเรื่อย กระนั้นตอนนี้ที่ลานต้นตำรับกลับกลายเป็นลานสนทนา พวกเขาค่อยได้ทราบว่ามังกรที่บันทึกไว้ในตำราโบราณทั้งหลายนั้นแตกต่างกันไป กล่าวไปแล้วตำราโบราณของเจ้ามีอะไรผิดแปลกไปหรือไม่ เหวินเทียนจีเผยข้อคิดเห็นของตนเองออกมา จะเป็นไปได้ยังไง ฟ่านเชิงเทียนทักท้วงด้วยทันที ตำราโบราณเหล่านั้นถูกส่งต่อมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลไม่มีอะไรผิดเพี้ยนอย่างแน่นอน เฉินหยิงเฟิงพยักหน้า ถูกต้องแล้ว บรรพชนครั้งโบราณนั้นไม่มีทางบันทึกอะไรไว้ผิดพลาดอย่างแน่นอน หลายคนต่างหารือกันอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไม่อาจได้ข้อสรุป พวกเขาจึงหันมองทางลั่วฉวนที่อยู่โต๊ะรับเงิน เถ้าแก่ เถ้าแก่ ถามเถ้าแก่เป็นอย่างไร ชิงหยินเอ่ยแนะนำขึ้นมา ผู้อื่นต่างพยักหน้าเห็นพ้อง ชินหยิงบอกกล่าวกับลั่วฉวนถึงปัญหาที่พบเจอ ภาพลักษณ์ของมังกร ลั่วฉวนย่อมไม่ค่อยเห็นด้วยตนเอง อย่างนั้นเขาจึงทราบได้ยังไง สอบถามระบบ หลังครุ่นคิดลั่วฉวนละทิ้งความคิดนี้ไป สอบถามระบบทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะน่าเบื่อเกินไปแล้ว ภายหน้าก็ได้ทราบ ลั่วฉวนตอบกลับอย่างปริศนา หลายคนจึงถอนหายใจ เถ้าแก่กล่าวแบบนี้ก็คงได้แต่ต้องรอแล้ว ตอนนี้เองที่ความสนใจของลูกค้าในร้านย้ายกลับคืนสู่โทรศัพท์วิเศษ เหวินเทียนจีและคณะต่างปล่อยคำถามค้างคาไว้ โทรศัพท์วิเศษถูกนำออกมาเริ่มใช้งานแอปนักอ่าน หลังเปิดใช้งานแอปนักอ่าน หลังตื่นตะลึงกับภาพประกอบเหยาซือเย่ตอนนี้จึงตื่นเต้นที่จะได้อ่านเนื้อหา ถัดจากนั้นสองตัวอักษรจึงปรากฏเชื่องช้าบนหน้าปก มังกร นั่นสินะ นั่นสินะ เหยาซือเย่เผยคำด้วยความตื่นเต้น เมื่อนางได้เห็นหน้าปกจึงคาดเดาอยู่ในใจ ว่าผลงานของเถ้าแก่สมควรต้องเกี่ยวข้องกับมังกรแห่งตำนาน และก็ไม่คาดคิดว่าชื่อของวรรณกรรมเล่มนี้จึงชื่อว่าเผ่าพันธุ์มังกร มังกร เป็นมังกรนี่เอง หนังสือเล่มนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของมังกรนั่นหรือ ฮะ ผลึกวิญญาณ สมแล้วที่เป็นเถ้าแก่ เสียงอุทานดังขึ้นคนแล้วคนเล่าผสมผสานกับเสียงถอนหายใจ ราคา10ผลึกวิญญาณก็ใช่ แต่ว่าได้จากกระเป๋าลูกค้าเกือบทุกคนของร้าน10ผลึกวิญญาณหายวับ ภาพหนังสือเปิดออกจึงปรากฏบนหน้าจอ ถัดจากนั้นจึงเป็นการบอกเล่าด้วยปากกาและน้ำหมึกสีดำ นักศึกษาคนหนึ่งบังเอิญได้รับจดหมายจากสถาบันลึกลับภายใต้เสียงเรียกจากสิ่งลี้ลับไม่อาจทราบตัวตน และการเลือกระหว่างความรักและความฝัน ประตูสู่โลกใบใหม่ของเขาได้เปิดออก โลกแห่งนี้ก้าวไกลเกินกว่าที่เคยจะมีผู้ใดได้เห็น อาณาจักรแห่งมังกรได้เคลื่อนตัวผ่านม่านอันลึกลับปรากฏขึ้นทีละน้อย ตอนที่ 763 หลังได้อ่านคำนำ เนื้อเรื่องจึงปรากฏในใจของเหยาซือเย่ มนุษย์วัยรุ่นที่ดูธรรมดาคนหนึ่ง ครึ่งแรกของชีวิตนั้นก็เหมือนน้ำเปล่า แต่ในเงามืดที่แท้จริงแล้ว มันมีสถาบันเร้นลับที่คอยสนใจตัวเขาอยู่ เมื่อกลายเป็นผู้ใหญ่ สถาบันนั้นยื่นกิ่งก้านสาขามาถึงตัวเขาลังเลอยู่หลายครั้งชายหนุ่มสุดท้ายตัดสินใจเข้าร่วมสถาบันภายใต้การชี้นำแห่งโชคชะตา เขาคว้าโอกาสนี้เอาไว้เพื่อให้ได้ทราบว่าโลกแท้จริงนั้นเป็นเช่นไร แต่เนื้อเรื่องนี้มีจุดโหว่ใหญ่คงอยู่ อย่างแรกคือผู้ฝึกตนทั้งหลายฝึกตนแต่แรกเริ่มย่อมดีกว่า ไม่ว่าพรสวรรค์สูงล้ำเพียงใด แต่มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องรอจนกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงค่อยฝึกฝน หรือจะมีเรื่องของรัศมีพระเอก นอกจากนี้ชายหนุ่มยังไม่ทราบเรื่องโลกแท้จริงจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ หรือจะกลายเป็นว่าตัวเขาไม่เคยทราบการคงอยู่ของโลกแห่งการฝึกตนมาก่อน ดังทราบว่าทวีปเทียนหลันแม้เป็นมนุษย์ที่อยู่ในหมู่บ้านไกลห่างก็ยังมีผู้ฝึกตน เพราะพลังวิญญาณไหลเวียนอยู่ภายในโลกชีวิตประจำวันและสรรพชีวิต ด้วยความสงสัยอันแรงกล้าปรากฏขึ้น เหยาซือเย่จึงอ่านต่อไป ที่นี่แตกต่างจากทวีปเทียนหลัน พลังวิญญาณไม่เคยมีอยู่ พลังเวทก็ไม่มี และมนุษย์คือผู้ครองโลกใบนี้ ข้อสงสัยในใจของนางจึงเลือนหาย กลายเป็นว่าไม่ใช่ทวีปเทียนหลัน แต่โลกที่ไร้ซึ่งพลังวิญญาณแต่กลับถูกมนุษย์ปกครอง หรือนี่เหยาซือเย่เกิดความสงสัย นางเริ่มอ่านต่อ ไม่มีสัตว์ประหลาด ไม่มีผู้ฝึกตน ไม่มีเผ่าพันธุ์ทรงอำนาจ มนุษย์คือผู้เปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยพลังอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี เครื่องบิน เรือ จรวด สิ่งของที่ถือกำเนิดขึ้นจากวิทยาการปรากฏผ่านช่วงเวลาแห่งการค้นคว้าและวิจัย เบื้องหลังอารยธรรมอันงดงาม มันมักจะมีเงามืดของเผ่าพันธุ์อื่นที่คืบคลาน เหยาซือเย่เบิกตากว้างต่ออารยธรรมที่แปลกใหม่ ม่านแห่งบทละครและจินตนาการเริ่มปรากฏในสายตานาง ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีทั้งหลายสร้างความสำเร็จและแทบจะครอบงำโลก โลกนี้ โลกที่ไร้ซึ่งพลังวิญญาณมีเพียงร่างกายที่ธรรมดา กระนั้นอาศัยพลังของเทคโนโลยี ผู้คนเหล่านี้ก้าวเดินบนเส้นทางที่แตกต่างจากทวีปเทียนหลันอย่างสิ้นเชิง ท้องฟ้า แผ่นดิน มหาสมุทร ทุกภูมิภาคล้วนถูกมนุษย์ปกครอง มันคือยุคที่ตกเป็นของมนุษยชาติอย่างแท้จริง เบื้องหลังอารยธรรมที่ก้าวหน้ามันย่อมมีเงามืดของเผ่าพันธุ์อื่นคงอยู่ ในใจของเหยาซือเย่ตอนนี้เปี่ยมไปด้วยความสงสัยและประหลาดใจ นางเคยได้ยินเถ้าแก่กล่าวถึงเทคโนโลยีมาก่อน และพี่เย่หญิงที่นางพบก็สนใจในประเด็นนี้ เดิมเหยาซือเย่ไม่เคยมีคำว่าเทคโนโลยีปรากฏในใจ ไม่ว่าเทคโนโลยีจะแข็งแกร่งและทรงอำนาจเพียงใด มันก็แข็งแกร่งเทียบเท่ากับพลังวิญญาณไม่ได้ ผู้ฝึกตนซึ่งทรงพลังอำนาจกระทั่งว่าเคลื่อนขุนเขาและทะเลยังสามารถ มนุษย์ธรรมดาสามารถทำเช่นนี้ได้หรือ แต่แล้วนี่เหมือนว่าความจริงจะเกินจินตนาการของนางไกลโพ้น ตามที่เถ้าแก่กล่าวไว้ โทรศัพท์วิเศษในมือของนางก็ถือเป็นผลิตภัณฑ์ทางวิทยาการอันสูงสุดของอารยธรรมเทคโนโลยี ไม่ทราบเลยว่านางจะได้มีประสบการณ์ไปใช้ชีวิตในอารยธรรมแห่งนั้นหรือไม่ เหยาซือเย่เกิดความคาดหวังขึ้นมา เถ้าแก่ โลกแห่งเผ่าพันธุ์มังกรมีคงอยู่จริงหรือ เหยาซือหยานที่รับชมโทรศัพท์พิเศษอยู่พลันฉุกใจคิดอะไรขึ้นมาได้ เก้อหลัวเป็นเกม ตามที่เถ้าแก่บอกกล่าว มันไม่ค่อยต่างอะไรนักหากเทียบเปรียบกับโลกแห่งความเป็นจริง อย่างนั้นก็จะมีมังกรเหมือนกันอย่างนั้นหรือ มี ลั่วฉวนครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้ารับ ภายใต้ความว่างเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ ทุกการคงอยู่มีเหตุผล ขณะเดียวกันนี้ลั่วฉวนก็คิด ว่าข้อมูลที่ถูกรบกวนซึ่งระบบเคยกล่าวถึงนั้น มันค่อนข้างอ้างอิงไปทางหลักของวิทยาศาสตร์ ตอนที่ 764 ความว่างเปล่ายิ่งใหญ่ ทุกสิ่งเป็นจริงได้ ตัวตนคงอยู่ย่อมมีเหตุผล บางทีในดาวเคราะห์ที่เหมาะสมกับชีวิตคงอยู่ในห้วงดาราจักรมันเกิดขึ้นได้ก็ไม่ต่างอะไรกับจินตนาการ นักเรียนมัธยมปลายที่เหลวแหลกมากกว่า 10 ปีบังเอิญได้รับคำเชิญจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศ มุมมองของโลกของเด็กอายุ 18 ปีจึงแตกสลาย โลกแท้จริงถูกฉายชัดผ่านม่านหมอกอันเร้นลับที่คงอยู่มาโดยตลอด ลั่วฉวนยังคงสงสัย ว่าลูกค้าเหล่านี้อ่านเรื่องราวของต่างโลกแล้วจะตอบสนองกันอย่างไร ไม่ทราบเลยว่าจะไปในทิศทางใด โลกที่แท้จริง เหยาซือหยานเผยความคาดหวัง ไม่ทราบเลยว่าจะได้มีโอกาสไปยังโลกแห่งนั้นบ้างหรือไม่ ภายหน้าย่อมต้องมีโอกาส ลั่วฉวนตอบกลับ ข้าคิดว่า ข้าคาดหวังให้ถึงวันนั้นแล้ว เหยาซือหยานหัวเราะรับ ถัดจากนั้นนางจึงหันสายตากลับทางโทรศัพท์พิเศษ ถึงตรงนี้ลั่วฉวนไม่รู้สึกว่าแปลกแต่อย่างใด เพราะครั้งที่เขาอยู่ที่โลก ตอนได้อ่านเนื้อหาจินตนาการถึงโลกที่แตกต่างเป็นครั้งแรกก็รู้สึกเช่นนี้ เรื่องนี้มันเป็นโลกที่แตกต่างจากทวีปเทียนหลันอย่างสิ้นเชิง ดวงตาของเซี่ยหยวนเบิกกว้างอดไม่ได้ที่จะอุทานออก เงียบหน่อยคนอื่นอ่านกันอยู่ เฉินหยิงเฟิงหันมองทางเซี่ยหยวน เซี่ยหยวนจึงกระแอมไอตอบรับด้วยสีหน้ากระดากใจ เขาไม่กล้าโต้เถียงผู้อำนวยการ <coughs> ข้าเผลอตัวไป กล่าวไปแล้วมีโลกเช่นนี้คงอยู่จริงหรือ ไม่มีพลังวิญญาณ ไม่มีพลังเวท รวมถึงไม่มีพลังงานอื่น นักบวชใหญ่ขมวดคิ้ว เหยาซือเย่ค่อยได้ตระหนัก เหยาซือเย่ค่อยได้ตระหนัก ระหว่างบทสนทนาของเหยาซือหยานและลั่วฉวน ตอนนี้ค่อยได้เข้าใจเนื้อหาบทสนทนาดังกล่าว นางมาหยุดยืนตรงหน้านักบวชใหญ่พร้อมเผยสีหน้ายินดี เถ้าแก่เพิ่งกล่าวว่ามีอยู่จริง เหมือนว่าเถ้าแก่จะทราบอะไรที่เกินกว่าพวกเราจะจินตนาการแล้ว เหวินเทียนจีเกิดประทับใจขึ้นมา ขอบเขตราชันระดับสูงสุดถือเป็นยอดของห่วงโซ่ผู้ฝึกตนแห่งทวีปเทียนหลันแล้ว ไม่ว่าด้วยอะไรสำหรับพวกเขาก็มีเพียงแต่ทวีปเทียนหลัน แต่แล้วเถ้าแก่ล่ะ ไม่เพียงแต่ในเกมในร้านที่เหมือนดั่งโลกจริง แต่ตอนนี้ยังเขียนกล่าวถึงโลกจริง กลายเป็นว่าความแตกต่างที่เผยให้เห็นนี้กว้างใหญ่เกินไป แต่ไม่ช้าพวกเขาต่างก็โล่งใจกัน สำหรับเถ้าแก่ มีอะไรให้พวกเขาประหลาดใจก็ไม่แปลก ครั้งที่ได้ยินเรื่องร้านต้นตำรับ หลายคนยังนึกถึงเถ้าแก่ที่เป็นเพียงขอบเขตราชันทั่วไป ภายหลังอู้เซี่ยงปรากฏตัว มีคนคาดเดาจากเหตุการณ์ว่าเถ้าแก่เป็นขอบเขตราชันระดับสูงสุด ถัดจากนั้นต้นไม้โลกแห่งโบราณสถานปรากฏตัว มีคนคาดเดาว่าเถ้าแก่เป็นขอบเขตนักบุญ ตอนนี้ปรากฏอีกโลก บางคนจึงคาดเดาว่าเถ้าแก่นั้น ตอนนี้พวกเขาไม่คิดจะดีกว่า แต่หากลั่วฉวนกล่าวว่าตนเองเป็นพระเจ้าก็เกรงว่าพวกเขาจะไม่ใช่ประหลาดใจแต่อย่างใด บทสนทนาเล็กน้อยยังคงมีในบรรดากลุ่มลูกค้า พวกเขาตอบสนองต่อกันเช่น โอ้ โลกจริงช่างคล้ายในเกมอะไรทำนองนี้ ทิศทางอาการตอบสนองของศิษย์จากสี่สถาบันค่อนข้างแตกต่างออกไป กลายเป็นว่านักศึกษาผู้นี้จากโลกอื่นไม่ต้องฝึกฝนทุกวันก็ได้ เว่ยอี้เผยสีหน้าทุกข์ใจ เรียนรู้เรื่องใหม่ทุกเช้าและบ่าย มีเวลาพักผ่อน2วันต่อสัปดาห์ 1 ปีมี 365 วัน มี2ภาคเรียน มีหยุดฤดูหนาวกับฤดูร้อน น้ำเสียงของกู้หยุนซีกลับปรากฏจากเก้าปรโลก ราวกับความขุ่นแค้นของนางเผยออกอย่างไรอย่างนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ชีวิตต่างโลกงั้นหรือ นี่มันต่างจากพวกเราเกินไปแล้ว ตอนที่ 765 น่าอิจฉานัก ชีวิตง่ายดายเพียงนี้เลยหรือ ฮูลิเกอร์ห่อเหี่ยวยามนึกถึงแผนการฝึกฝนของจี้อู้ฮุ่ยและผู้คังเฉียงที่ร่วมกันวางแผน หากไม่ใช่เพราะหนังเหนียวก็เกรงว่าเขาคงถูกถลกหนังตกตายตั้งแต่ฝึกเสร็จแล้วเป็นแน่ ทางด้านซูหนิงหันอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเสียงเบา ฮ่า ช่างเป็นโลกที่แตกต่างนัก ชีวิตเช่นนี้น่าอิจฉา หลังถอนหายใจอีกครั้งบทสนทนาจากตัวนักศึกษาจึงเคลื่อนย้ายไปยังเนื้อหาวรรณกรรม กล่าวไปแล้วลู่หมิงเฟยนี่ใช้การไม่ได้จริงๆ เซี่ยวเฉิงถอนหายใจพลางส่ายศีรษะ ไม่ทราบเลยว่า 18 ปีที่ผ่านมาใช้เวลาสูญเปล่าไปเช่นไรบ้าง ทุกคนต่างก็มีชีวิตของตนเอง หนานกงอูเย่เผยยิ้ม แม้ว่าดูเหมือนไม้ไร้ค่าตอนนี้แต่จากมุมมองปัจจุบันเขาย่อมต้องเป็นตัวเอกของหนังสือเล่มนี้แน่นอน และตัวเอกจะมีหรือที่จะเป็นไม้ไร้ค่าตลอด เออ นั่นก็จริง เฉินโม่พยักหน้ารับ ไม่ทราบเลยว่าสถาบันคลาสเซลอันลึกลับแห่งนั้นจะมีอะไรคงอยู่บ้าง เดาว่าต้องเกี่ยวกับมังกรเป็นแน่ หลังลู่เหมิงเฟยเข้าร่วมสถาบันดังกล่าวสมควรต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ชายคนนี้กลับปฏิเสธคำเชิญ ถือว่าเหนือความคาดหมายพอสมควร ตอนนี้ผลงานเผ่าพันธุ์มังกรที่ลั่วฉวนเขียนขึ้นเพียงเผยแพร่แค่บทแรก ดังนั้นจึงเผยเพียงแค่ลู่เหมิงเฟยปฏิเสธคำเชิญ ไม้ไร้ค่าผู้นี้ทำได้เหนือความคาดหมายจริงๆ อูริเกอร์ส่ายศีรษะและถอนหายใจ ตัวเขาเคยประสบชีวิตเป็นไม้ไร้ค่าเช่นนี้อยู่หลายเดือน ดังนั้นเขาจึงเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ แต่พอคิดให้ดีการตัดสินใจเช่นที่เขาทำก็ไม่ใช่ผิดอะไร ภายหน้าย่อมต้องมีจุดเปลี่ยน และนัวนัวผู้นั้นจะต้องปรากฏตัวอีกแน่ ปู้ชื่ออี้เผยคำ นัวนัว เจ้าและนางคล้ายกันอยู่นะ เจียงเหวินฉางเผยยิ้ม ฮึ กู้หยุนซีชะงัก จะเป็นอย่างนั้นหรือ ตัวละครที่โดดเด่นนี่นะ เจียงเหวินฉางใช้นิ้วจรดกลางกล่าวคำออก แต่นางอาจจะดูเหมือนกับนางมารน้อยไปบ้าง และก็น่าจะเป็นประเภทองค์หญิง ข้าก็เป็นองค์หญิงอยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไง กู้หยุนซีกรอกตาตอบ บทนำของวรรณกรรมเรื่องนี้ถือว่าสร้างผลกระทบได้ดีกว่าที่ลั่วฉวนคาดการเอาไว้ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ต่างจากเกม ครุ่นคิดและพูดกล่าวกันถึงเนื้อหาของเผ่าพันธุ์มังกรและคาดเดาเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นถัดจากนี้ แน่นอนว่ายังมีลูกค้าส่วนน้อยใส่ใจคำพูดกล่าวถึงรายละเอียดปลีกย่อย และยังมีการพูดกล่าวถึงเรื่องรถยนต์ ภาพยนตร์ สงคราม และอีกหลากหลายแยกย่อยออกมา และบางคนก็มาสอบถามต่อลั่วฉวนถึงสิ่งที่สงสัย ลั่วฉวนถึงกับพูดกล่าวไม่ออกต่อความสงสัยของแต่ละคน และคำตอบของเขาก็ยังคงเดิม ภายหน้าก็จะได้ทราบ บรรดาลูกค้าคิดอยากกล่าวอะไรต่อ ทว่าก็ไม่กล้ากล่าวออก ดังนั้นจึงได้แต่ต้องถอนหายใจ เดินกลับกันไป เมื่อพุทธองค์มาถึงร้านเขายังอดไม่ได้ที่จะชะงักไป หลังดื่มน้ำแร่เมื่อคืนนี้เขารับรู้ได้ถึงความก้าวหน้า และตอนนั้นก็เป็นเขาที่ไม่อาจควบคุมพลังวิญญาณได้ครู่หนึ่งจนเกิดความเสียหายครั้งใหญ่ ระยะเวลาที่เหลือจนถึงตอนนี้คือฝึกฝน แม้ยังไม่อาจก้าวหน้าขึ้นไปได้ แต่สิ่งที่พุทธองค์ได้รับก็มหาศาล และหลังจากการฝึกฝนพุทธองค์จึงมุ่งตรงมายังร้านต้นตำรับตระเตรียมขึ้นสู่ระดับ 20 ในโหมดทั่วไป เพราะเมื่อใดสำเร็จผลนั่นก็หมายความถึงสามารถเลือกอาชีพและเรียนรู้ทักษะ ลูกค้าหลายคนยังอยู่ภายในร้าน พวกเขาได้ซื้อสินค้าหรือใช้เครื่องเล่นเกม แต่แล้วพวกเขาก็พูดคุยอะไรกันอย่างยินดีเพียงนั้น หรือว่าช่วงไม่ถึงวันที่เพิ่งผ่านพ้นร้านต้นตำรับ มีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อะไรอีกแล้ว